อันนี้ต้อนรับสู่ Paperlist นะครับ Paperlist วันนี้หนังสือที่ผมจะมาแนะนำมีแค่เล่มเดียวนะครับ แต่เป็นหนังสือที่ผมอยากจะนำเสนอมากๆนะ มันคือหนังสือประวัติศาสตร์ครับ คือหนังสือเล่มนี้ประวัติศาสตร์โลกฉบับออกฟอร์ด แต่ก่อนที่ผมจะมาพูดถึงว่าเนื้อหาสำคัญของหนังสือเล่มนี้นะ ผมอยากจะกล่าวก่อนว่าทำไมผมถึงหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะครับ เพราะว่าช่วงหลายวันมาเนี้ย ผมอยู่ๆก็มีความอยากอ่านหนังสือประวัติศาสตร์เว้ยแต่รู้สึกว่า เออ หนังสือประวัติศาสตร์แต่ละเล่มอ่ะที่มันดีๆที่มันสนุกสนุกอ่ะที่มันถ้าอยากจะได้เนื้อหาละเอียดละเอียดอ่ะมันมันเล่มมันหนามากแล้วแบบว่าก็เป็นคนแบบอารามขี้เกียจหน่อยๆอ่ะนะเออจนกระทั่งแบบเอ้ยเพิ่งนึกขึ้นได้ว่ามันมีหนังสือเล่มนี้แล้วผมก็ชอบหนังสือประวัติศาสตร์ที่มันกล่าวถึงทั้งองค์คาพยพตั้งแต่ต้นยันจบอะครับใครเคยติดตาม Paperlist นะผมเคยแนะนำหนังสือเล่มหนึ่งมาก่อนหน้านี้นะคือหนังสือเล่มนี้ A Short A Short History of Nearly Everything ของ Bill Bryson นะครับคือประประวัติย่อของเกือบทุกสิ่งจากจักรวาลถึงเซลล์อันนี้มันคือหนังสือประวัติศาสตร์แหละแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ละเอียดมากนะคือมันมีหลายๆเรื่องมากตั้งแต่จักรวาลต้นกำเนิดดวงดาวอะไรเงี้ยมันจะแบบอยู่นอกขอบข่ายที่เราสนใจอ่ะคือมันจะรวมสาขาสหวิทยาการทั้งหมดอ่ะนะครับเออแล้วก็มันจะไม่ได้จำกัดแค่ของประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเนาะแต่มันยังมีเรื่องของเทคโนโลยีควอนอ่าควอนตัมอะตอมอาวุธนิวเคลียร์หรือว่าดวงดาวอะไรอย่างงี้เนาะเออก็คือเป็นแบบเหมือนเป็นสารานุกรมของทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้สากกะเบือยันเรือรบแต่พอเราจะมาโฟกัสถึงประวัติศาสตร์โลกจริงๆนี่มีการบันทึกจดจริงๆคือประวัติศาสตร์การดำรงอยู่ของมนุษยชาติละกันผมก็เลยเออหนังสือเล่มนี้น่าจะเหมาะสำหรับใครที่แบบรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ค่อยมีเวลามากนักแต่ว่าอยากอ่านประวัติศาสตร์เชิงลึกละเอียดอ่าข้อมูลที่แม่นยำเนาะแล้วก็แต่มันจบได้ในหนังสือเล่มเดียวนะแต่แต่ว่าหนังสือเล่มเดียวที่ว่าเนี้ยไอ้เล่มเนี้ยมันก็หนาประมาณเจ็ดร้อยหน้านะเออก็ไม่ไม่ไม่ธรรมดานะครับเออซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิวคร่าวๆแหละแต่ว่าต้องบอกว่าผมยังอ่านเล่มนี้ไม่จบนะครับแต่ว่าจะมากล่าวว่าหนังสือเล่มนี้มันดียังไงแล้วก็มันมีเนื้อหาที่น่าสนใจยังไงในแต่ละบทเนาะโอเคหนังสือเล่มนี้นะครับประวัติศาสตร์โลกฉบับออกฟอร์ดนะเขียนอ่าไม่ได้เขียนดิต้องเขียนว่ามันรวบรวมเป็นงานเขียนรวบจากนักเขียนหลายๆคนนักวิชาการหลายๆคนในมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดนะครับมากกว่า ยี่สิบ คนนะครับแล้วก็ถูกนำมาเรียบเรียงโดยเฟลิเป้ เฟอร์นันเดส อาเมสโตนะครับซึ่งเป็นแบบบรรณาธิการของหนังสือเล่มนี้นะต้องกล่าวว่า สำนักพิมพ์ Oxford University เนี่ย มีการผลิต หนังสือแนวประวัติศาสตร์อะออกมาเยอะมากนะครับเพราะว่าเขามีความโดดเด่นด้านนี้แหละแล้วก็มีงานวิจัยอะไรต่างๆนานาออกมามากมายนะคือนับจนถึงที่หนังสือเล่มนี้ออกนะครับ ตั้งประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้วก็คือ สำนักพิมพ์ Oxford เนี่ยมีหนังสือประวัติศาสตร์ประมาณเก้าสิบเจ็ดเล่มแล้ว เอาแบบว่าเนื้อหาไม่ไม่ทับซ้อนกันนะเนื้อหาแบบที่ไม่แบบว่าเช่นสงครามโลกอะไรก็จะขมวดลงเป็นหนึ่งเล่มนะเออที่ไม่ทับซ้อนกันนะมีทั้งหมดเก้าสิบเจ็ดเล่มแต่เราคงไม่มีเวลามาอ่านหนังสือประวัติศาสตร์ทั้งเก้าสิบเจ็ดเล่มเนาะ ทีนี้เราทำไงก็เลยเขาเลยเกิดหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะประวัติศาสตร์โลกฉบับออกฟอร์ดนะคือย่อหนังสือเก้าสิบเจ็ดเล่มนั้นน่ะคือประวัติศาสตร์ในช่วง สองแสน ปีที่ผ่านมาของมนุษยชาติอ่ะให้มา รวมอยู่ในเล่มเดียวนะครับและ ข้อเขาเรียกอะไรอ่ะจุดเด่นจุดดังของหนังสือเล่มนี้นะมันอยู่ที่ว่า มันอยู่ที่ตรงนี้ คือว่า ในหนังสือประวัติศาสตร์หลายๆเล่มอ่ะมักจะเจาะลึกเจาะประเด็นแล้วก็อาจจะมีอคติใน ในแต่ละพื้นที่โดยเฉพาะอะไรเงี้ยอ่ะ อ่าถ้าแบบเป็นเซเปียนอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบ ก็จะพูดถึงประวัติศาสตร์การก่อร่างอารยธรรมของมนุษย์โดยเฉพาะใช่ไหมหรือว่าหนังสือของ อะไรอ่ะเจอรอดอ่ะอ่าไอ้กันเจิมกันเจิม and Steel อ่ะเออปืนเชื้อรถเหล็กกล้าครับ หนังสือเล่มนั้นน่ะก็จะพูดถึงประวัติศาสตร์ ของอเมริกาเนาะพูดถึงช่วงการก่อร่างสร้างตัวแล้วอะไรที่มันทำให้อารยธรรมทำให้ความเป็นอเมริกามันยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้และซึ่งมันส่งผลต่อเขาเรียกอะไรนะอ่าอุตสาหกรรมโลกาภิวัตน์โลกในยุคปัจจุบันอะไรเงี้ยเออ แต่ว่าในหนังสือเล่มนี้นะครับจะไม่ได้เน้นไปที่ภูมิภาคใดภูมิภาคหนึ่งแต่จะเน้น ความต่อเนื่องขององคาพยพตั้งแต่ช่วงที่มนุษย์เริ่มต้นก่อตั้งอารยธรรมขึ้นมานะแล้วก็ คือเรารู้อยู่แล้วแหละว่ามนุษย์อะ ที่ถิ่นกำเนิดแรกอะมาจากแอฟริกาใช่ไหมแล้วก็ กระจายไปทั่วเนาะเออมันเล่มนี้มันก็บทแรกก็จะเริ่มที่ตรงนั้นแหละ แล้วจะมีการกล่าวถึงทุกจุดที่มนุษย์ กระจายอารยธรรมไปเนาะทั้งแบบว่าตรงมนุษย์ปักกิ่งหรือ กระจายไปอ่าอย่างยุโรปอะไรประมาณเนี้ยเออแล้วก็คือในบทแรกเขากล่าวว่าในช่วงเริ่มต้นของมนุษยชาติอ่ะ มนุษย์อ่ะ ระบบสังคมของมนุษย์อ่ะมีแนวคิดวิธีการหาอาหาร คือแนวแนวทางทางเศรษฐกิจระบบเศรษฐกิจอ่ะพูดง่ายๆคือระบบเศรษฐกิจในช่วงมนุษย์ยุคหินอะไรเงี้ยเป็นระบบเดียวกันหมดเลยจนกระทั่งเราก้าวสู่ยุคเกษตรกรรม ไอ้ช่วงที่อ่า ไอ้เผ่าพันธุ์มนุษย์มันกระจายไปเพราะแผ่นเปลือกโลกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้ว ตอนนั้นอะมนุษย์ก็ใช้วิธีการแบบหาหาอาหารล่าสัตว์ทุกที่นะอยู่ในถ้ำอะไรเงี้ยว่าเขียนสีผนังอะไรเงี้ย เหมือนกันทุกที่ทั่วโลกไม่ว่าจะมนุษย์จะอยู่แอฟริกาเอเชีย อินเดียหรือยุโรปก็ตามนะครับ จนกระทั่งเกิดยุคเกษตรกรรมเขาเรียกยุคปฏิวัติเกษตรกรรมขึ้นมาที่มนุษย์เปลี่ยนจากการหาอาหารมาเป็นผลิตอาหาร การ เขาเรียกอะไรอ่ะ climate change อ่ะเรื่องของภูมิอากาศก็ส่งผลต่อ วิวัฒนาการและการเติบโตในทางด้านสังคมและอารยธรรมที่มันแตกต่างกันนะซึ่ง จนจนถึงปัจจุบันก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับเออ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาชวนมาเจาะลึกทีละบทนะผมสน ชอบบทหนึ่งมากเลยคือช่วงบทหลังๆนะที่จะมีการกล่าวคือว่า อ่ามีพูดถึงเรื่องของการกำเนิดศาสนาด้วยเออปกติเราจะได้ยิน ในหนังสือประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่อะจะเน้นไปที่ศาสนาพุทธอิสลามอะไรใช่ไหมเอ๊ะศาสนาคริสต์กับอิสลามใช่ไหมแต่ในเล่มนี้มีพูดถึงศาสนาพุทธด้วยเว้ยคือคือเริ่มต้นมาก่อนเลยเพราะว่าศาสนาพุทธอะถ้าไม่นับพราหมณ์ฮินดูนะศาสนาพุทธนี่มาก่อนเพื่อนนะแล้วค่อยมาคริสต์แล้วก็อิสลามนะเออเขาจะพูดถึงศาสนาพุทธแล้วก็ ความเป็นองคาพยพการผสมปนเปกันระหว่างหลายๆศาสนาเข้าด้วยกันนะครับเออ และหนังสือเล่มนี้นะเราจะทำให้เราไม่ได้มองเห็นภาพว่าเอ้ยประวัติศาสตร์ของโลกทั้งใบนี้ไม่ว่าจะเป็นยุโรปอเมริกาแอฟริกาอินเดียจีนเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกันยังไงเออเพราะว่า ในปัจจุบันน่ะเราใช้ชีวิตที่ โลกมันเชื่อมโยงกันมากๆเนาะแต่เรารู้สึกว่าเรารู้เรื่องของโลกน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับข้อดีข้อหนึ่งของหนังสือเล่มนี้ก็คือว่า อ่า มันจะมีภาพประกอบตลอดทั้งเล่มเยอะมากนะครับแล้วก็รวมถึงแผนที่ต่างๆนานานะ อืมเป็นมีภาพประกอบเยอะมากทั้งเล่มนะครับรวบรวมโดยอ่าอย่างที่ผมบอกคุณเฟลิเป้นะครับเป็นบรรณาธิการแล้วก็นักประวัติศาสตร์กว่า ยี่สิบ คนในมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดซึ่งผมต้องบอกว่า แต่ละคนอ่ะยี่สิบทั้งยี่สิบคนที่มาเขียนหนังสือร่วมกันเขียนหนังสือเล่มนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญในแต่ละสาขาโดยเฉพาะนะครับสำหรับหนังสือเล่มนี้นะครับอ่ามันโดนแบ่งออกมาเป็นประมาณห้าบทหลักๆนะครับไม่รวมบทสรุปแล้วก็ บทนำนะเออมีอะไรบ้างอ่ะ ผมจะเริ่มไล่ทีละบทนะครับแล้วก็จะรวมถึงจะพูดถึงเอ่อ เนื้อหาในแต่ละบทแบบคร่าวๆว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะ ตอนที่หนึ่ง Children of Ice คือลูกหลานยุคน้ำแข็งพูดถึงการตั้งถิ่นฐานของประชากรโลกจุดเริ่มต้นการแยกกันทางวัฒนธรรมประมาณ สองแสน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ปีที่แล้วอย่างที่ผมบอกไปในตอนแรกอะที่บอกว่า เออจุดเริ่มต้นของมนุษย์เราระบบเศรษฐกิจวิถีชีวิตเราอะเหมือนกันหมดนะจนกระทั่งมีการ แยกจากกันทางวัฒนธรรมอารยธรรมอะเนาะมีการตั้งคำถามว่า เอ้ย มนุษย์เนี่ยเริ่มเดินทางจากแอฟริกาแล้วกระจายไปทั่วโลกไปที่ไหนบ้างแล้วอารยธรรมแต่ละที่เนี่ย มีจุดไหนที่มันเริ่มต้นขึ้นก่อนกันกันแน่รู้พูดถึงการปรับตัวกับสิ่งแวดล้อมในแต่ละจุดต่างๆจากโฮโมเซเปียนกำเนิดโฮโมเซเปียนเนาะสิ่งที่ทำให้โฮโมเซเปียนครองโลกแล้วก็เหนือกว่าโฮโมอื่นๆคือการเกิดขึ้นของอ่าระบบความคิดสร้างสรรค์เอ่อการการศาสนาตั้งแต่ความเชื่อที่มันสามารถหล่อรวมหล่อรวมหลอมรวมและหลอมรวมคนอ่ามนุษย์มนุษย์ให้เป็นกลุ่มก้อนได้เนี่ยเออมันจะมีการพูดถึงว่าทำแรกเริ่มตั้งแต่ยุคหินยุคสำริดยุคเหล็กอะไรเงี้ยซึ่ง วัฒนธรรมแรกเริ่มอ่ะ เกิดขึ้น แต่ว่ายังไม่ยังไม่ใช่การสร้างวัฒนธรรมนะครับโดยในบทแรกเนี่ยก็จะมีแบ่งกันเป็นออกเป็นสองบทย่อยนะ อ่าเรื่องของมนุษยชาติจากน้ำแข็งการปรากฏขึ้นและการแพร่กระจายของสปีชีส์ที่ปรับตัวได้เขียนโดย ไคลฟ์ แกมเบิล อ่าแล้วก็ บทย่อยที่สองคือชีวิตจิตใจในน้ำแข็งศิลปะและความคิดก่อนเกษตรการเออก็คือช่วงยุคน้ำแข็งครั้งล่าสุดหรือ หนึ่งหมื่นสองพัน ปีที่แล้วนะครับถ้าอย่างที่เราเคยดูสารคดีเนาะอย่างพวกแบบไอ้ที่เขาล่าช้างแมมมอสหรือว่าเสือเขี้ยวดาบอะไรเงี้ยนั่นคือยุคสุดท้ายที่มนุษย์ ใช้วิถีชีวิตแบบการล่าสัตว์นะหลังจากนั้นคือเราเข้าสู่ยุคเกษตรกรรมยุคโลหะอะไรเงี้ยซึ่งทำให้มนุษย์ปักหลักมากขึ้นเริ่มมีการผลิตอาหารขึ้นมาเองมากขึ้นนะครับเข้าสู่บทที่สองนะครับคือบทที่ชื่อว่าดินโคลนและโลหะวัฒนธรรมที่แตกแขนงตั้งแต่กำเนิดเกษตรกรรมจวบจนวิกฤตแห่งยุคทองสำริด หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งพัน ปีก่อนคริสตกาลนะครับ ในบทนี้เนี่ยเขียนโดยมาร์ตินโจนนะ จะพูดถึงเมื่อโลกเริ่มร้อนขึ้นและเป็นจุดสิ้นสุดของยุคน้ำแข็งนะครับเมื่ออากาศเปลี่ยน การวิถีดำรงชีวิตก็มีการเปลี่ยนไปนะครับแล้วก็พูดถึงการเปลี่ยนแปลงจากที่ผมพูดไปเมื่อกี้คือการจากการเป็นนักล่าสัตว์เริ่มเพาะปลูกแล้วก็มีการสร้างถิ่นฐานไม่ได้แบบว่าย้ายถิ่นฐานไปในแต่ละที่แต่ละที่ตามฤดูกาลอีกต่อไปแล้ว ในในยุคนี้อารยธรรมเลยก่อกำเนิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นอารยธรรมเมโสโปเตเมียอารยธรรมแม่น้ำสินธุอะไรเงี้ยหรืออารยธรรมแม่น้ำแยงซีอะไรเงี้ยเออ การเกิดขึ้นของอารยธรรมกลายเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับเมื่อโลกที่อุ่นขึ้นทำให้โลกที่มนุษย์รวมตัวกันเป็นสังคมใหญ่เป็นครั้งแรกได้เกิดขึ้นมาด้วยเช่นกันและต่ออ่าบทย่อยบทต่อไปบทที่สี่นะฮะก็พูดถึงอาณาจักรชาวนาอาณาจักรชาวนาจุดรุ่งเรืองและวิกฤตของเมืองและรัฐเกษตรอ่าเขียนโดยเฟลิเป้ เฟอร์นันเดส อาเมสโตนะครับคือบรรณาธิการนี่แหละ ก็พูดถึงสังคมเกษตรกรรมอะเนาะตั้งแต่อ่าเมโสโปเตเมียจีนอียิปต์เออมีการจัดการน้ำการควบคุมอาหารทำให้เกิดระบบชนชั้นขึ้นมาเออเมื่อเราอ่ามีการปฏิวัติอุตสาหกรรมแล้วเอ้ยปฏิวัติเกษตรกรรมแล้วใช่ไหม เออพอมีการจัดสรรทรัพยากรอ่ะมันก็จะมีชนชั้นนำชนชั้นปกครองชนชั้นควบคุมเกิด ไพร่ ทาสขึ้นมานะนี่เป็นจุดเริ่มต้นของอำนาจและระบบที่ชื่อว่ารัฐนั่นเองเออ มันมีไฮไลท์หนึ่งของบทนี้เขียนไว้ว่าสิ่งที่ควบคุมมนุษย์ไม่ใช่กษัตริย์แต่คือระบบอาหาร พอพูดถึงระบบอาหารเนี่ย ใครเคยอ่านประวัติศาสตร์หนึ่งไหมไอ้หนังสือเรื่องของอ่า เกลือประวัติศาสตร์เกลืออันนี้ก็เล่มนี้ก็น่าสนใจนะครับอันนี้ก็พูดถึงว่าทำไมเกลือถึงเป็นอาหารที่สามารถ ควบคุม คนทั้งโลกได้นะอืมอันนี้ก็น่าสนใจมาถึงตอนที่สามนะครับการขึ้นลงของจักรวรรดิจากยุคมืดเมื่อต้นศตวรรษที่หนึ่งก่อนคริสตกาลจนถึงกลางศตวรรษที่สิบสี่จากสองมันสี่ตอนนะมันสี่บทแรกจากสองตอนแรกเนี่ยสี่บทแรกที่ผมพูดมาเนี่ย มันพูดถึงเมื่อมนุษย์ได้สร้างอารยธรรมแล้วใช่ไหมเมื่อเกิดอารยธรรมขึ้นก็เกิดอาณาจักรเกิดความเป็นรัฐขึ้นมานะครับก็จะมีการพูดถึงอ่าตั้งแต่ยุคสำริดจนถึงยุคมืดนะครับหรือว่ายุค Black Death นะครับอ่าบทที่ห้าเนี่ยจะเขียนโดยจอห์นบุ๊กนะครับพูดถึงเรื่องชีวิตเชิงวัตถุวิกฤตยุคสำริดถึงการมรณะ ก็คือยุคอ่ามันจะมียุคที่ โรคระบาดหนักมากๆเมื่อ มนุษย์รวมตัวกันเป็นกลุ่มสังคมใหญ่นะครับแล้วก็เกิดเขาเรียกโรคกาฬโรคป่ะเออที่มันระบาดทำให้คน ตายหลายล้านคนทั่วโลกนะครับแล้วก็อ่ะบทต่อมาบทที่หกนะครับพูดถึงแนวคิดทรงปัญญาปรัชญาวิทยาศาสตร์ศาสนาและศิลปะเดวิดนอตทรัปนะครับ อ่ะเมื่อเราเกิดอารยธรรมเกิดจักรวรรดิขึ้นมาแล้วมนุษย์ก็ยังใช้แบบใช้ชีวิตเหมือนแบบสัญญาณสัญชาตญาณดิบอะไรอย่างเงี้ยอืม ก็มีการพูดถึงว่าเออ หลังจากที่ ไออ่าเขาเรียกอะไรวิวัฒนาการของมนุษย์อ่ะมันเริ่มเติบโตแบบก้าวกระโดดขึ้นมาเรื่อยๆมีเริ่มการปฏิสัมพันธ์ทางการค้าเส้นทางไกลเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดโรคระบาดนะครับความเจริญที่มันเกิดขึ้นมาย่อมมีราคาที่ต้องจ่ายเนาะยุคทองของการค้าอาจเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะระดับโลกนะครับ พอหลังจากยุคหายนะแล้วเนี่ยก็เกิดเรื่องของปรัชญาขึ้นมาตั้งแต่ยุคกรีกนะมีปรัชญากรีกพุทธศาสนาขงจื้ออิสลามวิทยาศาสตร์ของจีนอ่ะ ในบทนี้เนี่ยของเดวิดนอร์ทรอปเนี่ยก็จะพูดว่าวิทยาศาสตร์กับศาสตร์เนี่ยเป็นสิ่งที่เติบโตคู่กันมาตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบัน ความรู้ไม่ใช่แค่รู้แต่คือสิ่งที่กำหนดวิถีชีวิตการคิดของสังคมไฮไลท์ของบทนี้พูดว่าการพัฒนาการของความเชื่อคือจุดเริ่มต้นของอารยธรรมยุคใหม่ต่อมานะครับบทที่เจ็ดนะครับ Growth of Society เขียนโดย เอียน มอริสนะครับก็คือเรื่องของการเติบโตและองค์กรทางสังคมและการเมืองเมื่อ หนึ่งพัน ปีก่อนคริสตกาลจนถึงคศ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ก็ถ้าผมจำไม่ผิดนะ คือคศหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ คือการล่มสลายของจักรวรรดิโรมันใช่ไหม เอ่อ เมื่อ หนึ่งพัน ปีก่อนคริสตกาลนะ คือเขาพูดถึงเรื่องว่าเมื่อมนุษย์รวมตัวกันในสังคมที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เกิดเมืองขึ้นมาเรื่อยๆ เกิดการรวมอำนาจระบบศักดินา เกิดชนชั้นปกครอง จากสังคมเครือญาติ เริ่มกลายเป็นจักรวรรดิ เกิดจักรวรรดิโรมัน จักรวรรดิออตโตมัน อ่า จักรวรรดิไบเซนไทน์อะไรพวกเนี้ย จักรวรรดิอิสลามอะไรเงี้ย ตุรกีอะไรเงี้ย เออ แต่ว่า ไอ ขนาดที่มันใหญ่ขึ้นนะ ไม่ว่าจะจักรวรรดิรัสเซีย จักรวรรดิมองโกอะไรเงี้ย สิ่งที่ใหญ่ขึ้น อ่า สังคมมนุษย์ที่ใหญ่ขึ้น ไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปเนาะ ไฮไลท์ของบทนี้ก็คือว่าเราขยายอำนาจแต่ทำให้คนธรรมดาถูกลืมขึ้นเรื่อยๆ ใครที่อ่านมาจนถึงบทนี้แล้วมีเวลาจะอ่านหนังสือเพิ่มเติมนะ ผมอยากแนะนำให้อ่านเล่มนี้นะ ด้วยนะ Metropolis Metropolis มหานครแห่งกาลเวลานะครับ ที่พูดถึง ประวัติศาสตร์ของมหานครประมาณ ยี่สิบหก มหานครรอบโลกนะครับ ตั้งแต่มหานครแห่งแรกอย่างอูรุกอะไรเงี้ย เออ การเกิดขึ้นของเมืองอะไรเงี้ย เมืองต่างๆ การ อันนี้เนี่ยจะเหมาะมากเลย จะทำให้เราเห็นองคาพยพว่ามนุษย์ ในแต่ละพื้นที่อ่ะก่อร่างสร้างเมืองขึ้นมาได้อย่างไรเนาะ เกิดนวัตกรรม เกิดเมืองหลวงสำคัญต่างๆทั่วโลกมาได้อย่างไรนะครับ เล่มนี้ก็อ่านสนุกนะ โอเค มาสู่ part ที่สี่นะครับ การพลิกกลับของภูมิอากาศนะฮะ เมื่อการขยายตัวและนวัตกรรมท่ามกลางกาฬโรคและความหนาว จากกลางศตวรรษที่ สิบสี่ จนถึงต้นศตวรรษที่ สิบเก้า อ่า อ่า บทที่แปดนะครับ ก็จะพูดถึงโลกที่ อะไรอะ โลก โลกที่ เข้าหากันเรื่อยๆนะครับ บทที่แปด บทที่เก้านะครับ จะพูดถึง อ่า เส้นทางการค้า อย่างเช่น เส้นทางสายไหมที่เรารู้จักกันเนาะ การเผชิญหน้าทางเศรษฐกิจและนิเวศวิทยาเนาะ ในปีคศหนึ่งสามห้าศูนย์ จนถึงปี หนึ่งแปดหนึ่งห้า นะครับ ปี หนึ่งแปดหนึ่งห้า นั่นเป็นจุดเริ่มต้นของยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมเนาะ แล้วก็บทที่เก้าเนี่ยจะมีการพูดถึงการฟื้นฟูศิลปะวิทยาการ การปฏิรูปและการปฏิวัติทางจิตใจ ภูมิปัญญาและศิลปะในโลกสมัยใหม่ ช่วงต้นนะครับ เออ ก็คือช่วงที่หลังจากที่เราผ่านยุคมืดมาเนาะ คือไอ้ยุค อ่า part ที่แล้วเนาะที่พูดถึงเรื่องของการสร้างจักรวรรดิอ่ะ ไอ้นึกภาพออกง่ายๆนะครับ คือยุคของอัศวินอ่ะ ยุคนั้นอ่ะเป็นยุคที่ วิวัฒนาวิวิวิวัฒนาอ่าวิทยาการของมนุษย์อ่ะ แทบไม่ได้มีความก้าวหน้าอะไรเลยนะครับ เราเรามุ่งเน้นแต่การสู้รบสงครามแล้วก็การขยายจักรวรรดิอะไรพวกเนี้ยล้วนๆนะเนาะ โอเค แล้วพอ ข้ามยุคมืดมาแล้วนะก็อ่าเป็นยุคแบบเขาเรียกอะไรเขาเรียกยุค นีโอคลาสสิกไหมเออการฟื้นฟูศิลปวิทยาการเนาะการปฏิรูปการปฏิวัติทางจิตใจอะไรเงี้ยการฟื้นฟู แบบ เอ่อการเกิดขึ้นของแท่นพิมพ์อะไรเงี้ยเออการ วิทยาศาสตร์กาลิเลอีกาลิเลโออะไรเงี้ยนะครับอ่ะต่อมาบทที่สิบนะอ่าจะพูดถึงการเชื่อมโยงระหว่างอารมณ์และประสบการณ์ราชาวานิชทหารรับจ้างและผู้อพยพในช่วงตอนต้นของโลกยุคใหม่ที่เริ่มมีการ ไปเสาะแสวงหาดินแดนอื่นๆการอพยพถิ่นฐานข้ามหากัน คนจีนที่เริ่มกลายเป็นแบบจีนพ้นทะเลอะไรเงี้ยหรือว่า การอพยพไปอย่างอเมริกาเป็นต้นนะครับเออในเล่มนี้เนี่ยจะพูดถึงการปฏิวัติอุตสาหกรรมพูดถึงเรื่องของชนชั้นกรรมาชีพชนชั้นกลางแล้วก็รัฐชาติที่เริ่ม มีความ เป็นปึกแผ่นเริ่มมีความชัดเจนมีกรอบมากยิ่งขึ้นนะครับคือสมัยก่อนก่อนที่จะเกิดยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมอะ โลกมักจะไม่เขาเรียกอะไรอะ bordering ของ อ่าความเป็นรัฐชาติอะมันยังไม่ได้มีเส้นขอบ แบ่งชัดเจนมันมีคำว่ารัฐนี่แหละแต่ว่ามันไม่ได้มีสิ่งที่เรียกว่าประเทศคือแบบเส้นเส้นเขตแดนชัดเจนเนาะไม่ว่าจะแบบอิตาลีก็มีรัฐแบบฟลอเรนซ์นาโปลีอะไรเงี้ยแม้แต่ประเทศไทยก็มีอะไรอะอยุธยาสุโขทัยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหรือจีนก็แบ่งเป็นรัฐเป็นก๊กต่างๆมัน มันไม่มีขอบเขตชัดเจนเนาะเออพอในช่วงเนี้ยมันก็เกิดสงครามอาณานิคมและการปฏิรูปการศึกษาขึ้นมาเป็นช่วงที่โลกวิ่งเร็วที่สุดนะครับแล้วก็แต่ว่า ไปวิ่งไปในทางที่เราไม่แน่ใจว่าจะรอดไหมเพียงในช่วงแค่สองศตวรรษอะโลกเราเกิดสงครามครั้งใหญ่เนี่ยเยอะขึ้นมากๆกว่าหนึ่งศตวรรษที่ผ่านมาอีกนะครับอ่ะมาถึง part ที่ห้าพูดถึงว่าการเร่งครั้งยิ่งใหญ่การเปลี่ยนแปลงที่เร็วขึ้นในโลกที่ร้อนขึ้นประมาณคศสองเอ่อหนึ่งพันแปดร้อยสิบห้าจนถึงปีสองพันแปดนะครับก็คือพูดถึงช่วงศตวรรษที่สิบเก้าถึงศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยแหละ อ่ะ อ่าจะมีการเริ่มต้นที่บทที่สิบเอ็ดนะครับพูดถึงสมัยแอนโทรโพซีนปูมหลังที่สู่สองศตวรรษแห่งการเปลี่ยนแปลงว่าเอ้ยไอจุดเริ่มต้นของยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วมันมันมันส่งผลกระทบต่อทั่วโลกเออทำไมการเกิดขึ้นของยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมมันทำให้แบบ อารยธรรมจีนที่มันเคยเป็นมหาอำนาจทางโลกคือแบบว่าวิทยาการอารยธรรมเจริญก้าวหน้าที่สุดในโลกอ่ะแต่พอเกิดยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมขึ้นในอเมริกาหรือว่าในยุโรปอ่ะทำให้ทั้งยุโรปก้าวหน้าขึ้นมาอีกเนาะแล้วมันทำให้ส่งผลต่อเนื่องมาสู่การล่าอาณานิคมในจังหวัดจังหวะต่อๆมาการพยายามหาทรัพยากรการพยายามผลิตอาวุธอะไรเงี้ยการทำสงครามอะไรเงี้ยบทที่สิบสองพูดถึงโลกยุคใหม่และปีศาจของมันเขียนโดยเปาโลลูกาเบอร์นาตินี อันนี้จะพูดถึงคตินิยมกับผลที่ตามมาของศิลปะจดหมายและความคิดอ่า ในบทนี้นะครับคือจะเริ่มพูดถึงนิยามของ เรื่องของปรัชญาเริ่มกลับมามีบทบาทอีกครั้งหนึ่งอันนี้จะมีพูดถึงเรื่องของคตินิยมอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อแนวคิดระบบการปกครองอ่ะเออการแบบชาตินิยมความเป็นแบบฟรานซิส ความเป็นแบบ มายาคติทางศาสนาที่มันเริ่มผสมปนเปมากขึ้นคือในยุคหนึ่งอ่ะมนุษย์อ่ะ อิงไปทางใดทางหนึ่งเลยมนุษย์หนึ่งยุคหนึ่งมนุษย์อิงเรื่องของปรัชญาปัญญาเป็นหลักแล้วพอต่อมาศาสนาก็ครอบครองโลกเนาะกลายเป็นแบบว่าเออเคยเห็นยุคที่มันมีการซื้อขายใบไถ่บาปอะไรอย่างงี้ไหมหรือว่าแบบสงคราม ไอเนี่ยเขาเรียกอะไรนะสงครามเยเยรูซาเล็มนี่คืออะไรนะ อยู่ๆก็จำชื่อไม่ได้ก็คือสงครามที่ระหว่างอิสลามกับคริสต์อะไรเงี้ยเออแต่พอเป็นโลกยุคใหม่กับ อ่ะพอ ปฏิวัติอุตสาหกรรมแล้วอะมันเริ่มเริ่มมีการผสานกลับมาผสานกันระหว่างวิวัฒนาการวิทยาการสมัยใหม่กับความเชื่อมายาคติของมนุษย์อีกครั้งนะครับแล้วก็เริ่มเอาแนวความคิดต่างๆในอดีตมาปรับปรุงนะครับแล้วก็บทสุดท้ายอ่ะพูดถึงเรื่องของการเมืองและสังคมในความเปลี่ยนแปลงของกล้องสลับลายเขียนโดยเจเรมี่แบ็กนะครับพูดถึงความความสัมพันธ์สถาบันทางการเมืองและความขัดแย้งนับจากจุดเริ่มต้นของความยิ่งใหญ่ของตะวันตกไปจนถึงการก้าวสู่อำนาจสูงสุดของอเมริกาหลังช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ โอเค โอ้ แค่ แค่พูด สาบันก็รู้สึกเหนื่อยแล้วนะเนื้อหาเยอะมากจริงๆนะแต่ว่า ผมเชื่อว่าใครได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะ บอกเลยว่าแค่อ่านหนังสือเล่มนี้เอาไปโม้ไปคุยกับ ใครไปทั่วได้แล้วอ่ะแบบว่าเราจะรู้สึกมีความรู้มากถ้าเราจำเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้ได้นะแบบเวลาเราไปนู่นไปนี่เนาะแล้วเราจะพูดถึงอดีตความเป็นมาเนาะแบบสิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นได้ไงปรัชญาศาสนาต่างๆนานาอะไรเราจะดูเป็นคนมีความรู้ด้านประวัติศาสตร์แน่นอนเออ อยากหาประวัติศาสตร์หนึ่งเล่มที่ไม่ได้จมอยู่แค่ยุโรปนะมีเอเชียจีนญี่ปุ่นอะไรเงี้ยหนังสือเล่มนี้ ครบถ้วนกระบวนความนะครับในประวัติศาสตร์ที่คุณอยากรู้แต่ต้องบอกว่ามันไม่ใช่หนังสือที่ละเอียดที่สุดนะแต่ว่าเป็นฉบับย่นย่อที่ครบถ้วนและ สิ่งที่คุณต้องรู้มากที่สุดในประวัติศาสตร์โลก สองแสน ปีดีกว่านะครับโอเค Paper อี พี นี้ก็จบแต่เพียงแค่นี้แหละครับกับหนังสือประวัติศาสตร์เล่มหนาที่หนังสือเล่มเดียวที่รวมหนังสือประวัติศาสตร์ เก้าสิบเจ็ด เล่มเข้าไว้ด้วยกันนะครับใครสนใจหนังสือเล่มนี้นะครับเช่นเดิมนะครับสามารถไปกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ โอเคครับไว้เจอกัน Paperlist อี พี หน้านะครับบ๊ายบาย